สวัสดีครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์ว่าทำไมทรัมป์ถึงต้องการกรีนแลนด์ มาเริ่มกันเลยครับ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา ถึงเคยแสดงความจำนงขอซื้อเกาะน้ำแข็งขนาดใหญ่อย่างกรีนแลนด์ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องตลก และไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น แต่มีเหตุผลเบื้องหลังที่สำคัญมากๆ สาม ข้อด้วยกันครับ เหตุผลแรกคือความมั่นคงทางการทหารครับ ถ้าดูแผนที่โลกในมุมมองขั้วโลกเหนือ กรีนแลนด์เปรียบเสมือน ประตูหน้าบ้านของทวีปอเมริกาเหนือ ปัจจุบัน สหรัฐมีฐานทัพอากาศที่ชื่อว่า Thule Air Base ทูเลตั้งอยู่ที่นั่น ซึ่งเป็นฐานทัพที่อยู่ใกล้ขั้วโลกเหนือที่สุด ฐานทัพนี้สำคัญมากในการตรวจจับขีปนาวุธข้ามทวีป และเฝ้าระวังภัยคุกคามทางอวกาศ การได้ครอบครองกรีนแลนด์จึงเท่ากับการการันตีความปลอดภัยของสหรัฐนั่นเองครับ เหตุผลที่ สอง คือสงครามทรัพยากร ภายใต้น้ำแข็งที่กำลังละลายของกรีนแลนด์เต็มไปด้วยแร่ธาตุหายาก หรือ Rare Earth จำนวนมหาศาลครับ แร่พวกนี้จำเป็นมากสำหรับการผลิตสมาร์ทโฟน รถยนต์ไฟฟ้า และชิปคอมพิวเตอร์ ซึ่งปัจจุบันจีนเป็นเจ้าตลาดอยู่ การได้กรีนแลนด์มาจะช่วยให้สหรัฐลดการพึ่งพาจีน และกุมชะตาเทคโนโลยีในอนาคตได้ครับ และเหตุผลสุดท้ายคืออนาคตของขั้วโลกเหนือ เมื่อโลกร้อนขึ้น น้ำแข็งละลาย เส้นทางเดินเรือผ่านขั้วโลกเหนือจะเปิดออก ซึ่งจะกลายเป็นทางลัดขนส่งสินค้าระหว่างเอเชีย ยุโรป และอเมริกา ใครคุมพื้นที่นี้ได้ก็เท่ากับคุมเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจโลกใหม่ครับ สรุปง่ายๆก็คือ สหรัฐไม่ได้แค่อยากได้ที่ดินเพิ่ม แต่พวกเขามองเห็นทั้งโล่ป้องกันประเทศ และบ่อเงินบ่อทองทางเศรษฐกิจในเกาะแห่งนี้นั่นเองครับ
คุณรู้ไหมครับว่า กรีนแลนด์มีพื้นที่ใหญ่กว่าประเทศไทยถึง สี่ เท่า แต่เชื่อไหมครับว่า ทั้งประเทศมีคนอยู่อาศัยน้อยกว่าคนดูในสนามราชมังคลาตอนเต็มความจุซะอีก ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ปัจจุบันกรีนแลนด์มีประชากรอยู่แค่ประมาณ ห้าหมื่นหกพัน คนเท่านั้นเองครับทำให้ที่นี่ครองแชมป์เป็นดินแดนที่มีความหนาแน่นประชากรน้อยที่สุดในโลก ถ้าคุณลองหารเฉลี่ยดู พื้นที่ หนึ่ง ตารางกิโลเมตร จะมีคนอยู่แค่ ศูนย์จุดศูนย์สาม คน เรียกว่าเดินหากันทั้งวันอาจจะไม่เจอใครเลยก็ได้ครับ แล้วพวกเขาเป็นใคร ประชากรเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คือชาวอินูอิต หรือชนพื้นเมืองดั้งเดิมที่เรารู้จักกันในอดีตว่าเอสกิโมครับ ส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์เป็นชาวเดนมาร์กและชาวยุโรปที่เข้ามาทำงาน คนที่นี่ส่วนใหญ่อาศัยรวมกันอยู่ที่เมืองหลวงชื่อนูก เมืองเล็กๆ สีสันสดใสที่มีคนอยู่เกือบ สองหมื่น คน หรือ หนึ่งใน สาม ของประเทศเลยทีเดียว ความพีคอยู่ที่การเดินทางครับ รู้ไหมว่าระหว่างเมืองในกรีนแลนด์ไม่มีถนนเชื่อมถึงกันเลย ถ้าจะไปหาเพื่อนต่างเมือง คุณขับรถไปไม่ได้นะครับ ต้องนั่งเรือ เฮลิคอปเตอร์ หรือเครื่องบินเล็กเท่านั้น นี่คือวิถีชีวิตที่สุดขั้วจริง ๆ ถึงแม้ประชากรจะน้อยนิด แต่เสียงของพวกเขาดังขึ้นเรื่อย ๆ ในเวทีโลก เพราะคน ห้าหมื่น คนนี้แหละครับ คือผู้ดูแลทรัพยากรธรรมชาติ และจุดยุทธศาสตร์ที่มหาอำนาจทั่วโลกกำลังจ้องตาเป็นมันครับ
เคยได้ยินมุกตลกนี้ไหมครับ ประเทศที่มีแต่น้ำแข็ง ดันชื่อ Greenland ดินแดนสีเขียว ส่วนประเทศที่เขียวขจี ดันชื่อไอซ์แลนด์ ดินแดนน้ำแข็ง หลายคนคิดว่าคนตั้งชื่อน่าจะตาบอดสีหรือไม่ก็เมา แต่ความจริงมันคือแผนการตลาดระดับโลกครับ ย้อนกลับไปพันกว่าปีก่อน มีชาวไวกิ้งคนหนึ่งชื่อว่า Erik the Red หรือเอริกแดง พี่แกเป็นคนหัวร้อนสมชื่อครับ ไปก่อคดีฆ่าคนตายจนถูกเนรเทศออกจากประเทศไอซ์แลนด์ แกเลยต้องหอบลูกเมียล่องเรือหนีไปทางทิศตะวันตกแบบไร้จุดหมาย หลังจากล่องเรือฝ่าคลื่นลม แกก็ไปเจอเกาะขนาดใหญ่บึ้ม แต่มันมีปัญหาอยู่นิดหนึ่งครับ คือเกาะนี้มันเต็มไปด้วยน้ำแข็ง มีพื้นที่สีเขียวแค่ตรงชายฝั่งนิดเดียวเอง เอริกคิดในใจว่า ขืนกลับไปบอกว่าเจอเกาะน้ำแข็ง ใครมันจะอยากย้ายมาอยู่ด้วยล่ะ ด้วยความหัวหมอ เอริกเลยปิ๊งไอเดีย กลับไปโฆษณาชวนเชื่อที่ไอซ์แลนด์ว่า เฮ้ยพวกเรา ข้าไปเจอที่ดินทำเลทองมา เหมาะแก่การปลูกผักเลี้ยงแกะสุดๆ ข้าตั้งชื่อมันว่ากรีนแลนด์ ด้วยชื่อที่ฟังดูอุดมสมบูรณ์นี่เองครับ ทำให้ชาวไวกิ้งหลายร้อยคนหลงเชื่อ เก็บข้าวของย้ายตามแกไป แล้วก็ไปเจอกับความจริงที่หนาวเหน็บ สรุปแล้ว ชื่อกรีนแลนด์ไม่ได้มาจากธรรมชาติ แต่มาจาก clickbait ยุคโบราณของนายเอริกแดง เพื่อหลอกให้คนย้ายมาอยู่ด้วยนั่นเองครับ ร้ายจริง ๆ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ